เบิ่งซอยข่อยเด้อ นี่หลาย โผดแล้วโผดเอ้ยโผดโผดเนาะพี่น้องนี่ หอยจูบจะได้จังมาเกยตื่นรอให้เฮา ไอ้ยาพ่อแม่พี่น้องหน่วยบักไงเมืองเกิ้งสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นหยังบ่เปิดกล้องมากกะโตเมืองเกิ้งเลยเก็บหอยเก็บหอยมาเด้อพามาเก็บหอยคางวันนี้ เนี่ยทะเลน้ำกำลังลง เก็บหอยคางกันเลยจ้ะ เฮ้ย เก็บหอยคาง น้ำลง ลุยหน่วยตายตัวนั้น พี่น้อง โอ้ยถ้ามีแนวเคลียร์นี่เนาะคือสิหลายค่ะ เอ้าเมื่อกี้คือเห็นหน่วยไงเมืองเกิ่งคือมีสิมีหน่วยเดียวติ <laughs> อิ้ว มันมีอยู่ดอกฮะ ยังหาไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดินกลับ บ้านนะจ๊ะ เราก็หาหอยไปด้วย มันคือบ่คือ ทะเลแถวมาดามอยู่ สิได้หน่วยเดียวหน่วยใหญ่ๆ เป็นตะมีหลายคือบ่มีล่ะพี่น้อง น้ำนิ่งดีคักเนาะ ที่สุดของที่สุดเลย น้ำนิ่งสุดยอดเลย มันสิอยู่เลิกๆพุ่นละมั้ง แพทว่า นี่ดิ เห็นบ่จ้านี่ เนี่ย สองหน่วยแล้วเห็นบ่ เห็นอีกแล้ว เอ้ย สามหน่วยแล้ว รองเท้าบ่ บ่ขาดมันยางลงน้ำได้อยู่หน่อยนึง หอยหลอด หอยเสียบ โอ้ยน้ำใสดีแห้งพี่น้องจ๋า หน่วยนั้นน้อยบ่เอาน้อยคักโพดบ่เอา อือพุ่นน่ะ ปลากุ้งแล่น หน่วยน้อยๆหนึ่ง <laughs> มันสิมักอยู่น้ำขี้เลนขี้ทรายเด้อจ้ะเด้อ อย่าไล่ตาเด้อจ้ะพายางหาหอยไปนำกัน ดูทรงเหมือนจะเยอะ เนี่ยเห็นเปลือกแต่ตายเพิ่นหลายนึกว่าสิมีหลาย แต่ก็สิมีนี่นี่มีแล้วมีแล้วเจอแล้วเห็นบ่นั่น อือหือ น้ำกำลังขึ้นเลยนี่ หน่วยนั้นก็หน่วยน้อยโพดนะ อ้าปากเฮ็ดแซแวอยู่ ล้างรองเท้าไปในตัวล้างรองเท้าบูท ปูพี่น้อง ปูเป็นหรือปูตายจ้าปูตายเห็นบ่ โอ้ยนี่นี่เกือบ เกือบ เกือบบ่เห็นแล้วนี่ หน่วยบ่ใหญ่คือแถวบ้านมาดามเนี่ย บ่ได้ลองอัน บ่ได้หาอยู่แถวบ้านได้นี่พี่น้องพอดี ขับรถหลงทางมา <laughs> ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้อง เก็บหอยไปเลย เห็นก็เลยเก็บนะจ๊ะ เนี่ย เล่นน้ำทะเลไป โอ้แหหอยแมงภู่ก็ หอยแมงภู่ก็เต็มอยู่พี่น้องจ้ะ วางกระตาใส่อันนี้ แต่หน่วยคือบ่งามแท้ฮะ อย่าดูถูกเด้อเนาะ งามอยู่ โอ้ย <laughs> ได้ ได้หมดถ้าสดชื่นเขาว่า เอาบดนั่นล่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยคุณนะเป็นตับๆอยู่ เห็นบ่ หอยแมงภู่ เป็นตับๆเลย โอ้ยหอยจูบกระไร เก็บหอยจูบไป ออมก่อนนะ <laughs> พี่น้องเอาสู่ยางเอาสู่หอยเอาสู่เอาสู่เก็บทุกอย่างที่กินได้ <laughs> นี่เก็บง่ายขนาดเลยคุณน่ะหูโขกโขกลง โอ้ยเอาไปลาบมันแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า เคยกินแล้วเคยลาบกินแล้ว ลาบให้บักลากินแซ่บ หน่วยใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าสิขี้ขานแกแค่นั้นแหละ แล้วมาเกยตื่นให้เฮาเก็บเลยกัน ไปเบิ่งในโขดหินใหม่ดู ว่าหอยเริ่มหลายแล้วนี่ แต่ว่ามัน ต้องแนมดีๆบ่ หน่วยแล้วบ่ค่อยใหญ่แหม หน่วยบ่ใหญ่คือแถวบ้านมาดามเนาะ หอย หอยคางหน่วยบ่ใหญ่ แล้วเป็นแก่นๆ ขาดสารอาหาร เป็นตาอยากหัว เปิดกล่องมาหน่วยบักใหญ่มึงเกิ่งเพิ่นว่าเพิ่นละดีใจ ย่างไปย่างมาลอยดอกหอยอัน หอยทากเอ้ยแต่อยากหัวอยู่มีหน่วยน้อยๆ สิหาเก็บเอา ทุกหอยเลยนี่ นี่ เห็นบ่ มันกินได้เบิดแล้วพี่น้อง หอยแมงภู่มันบ่ค่อยงามขอโทษขออภัยด้วยสิเปิดให้เบิ่งพุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องแต่มันไม่สวย หน่วยบ่งาม รูปแล้วบ่ค่อยสวยปานใด เนี่ยเบิ่ง หน่วยหอยทากเพิ่นจะมันหน่วยน้อย เล็กเกินไป ดามบ่ค่อยปานใด หน่วยนี้โอเคอยู่นี่ แต่ก็ยังน้อยอยู่ แต่ก็ไคกว่าหน่วยนั้นอยู่ แล้วจ้า หาไปเรื่อยๆมันก็สิได้เองอะล่ะ กลัวสิย่างไปฮอดรถก็สิได้หลายเติบ ย่างไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดินไปด้วยกันนะจ๊ะ แถวนี้ส่วนมากจะเป็นเปลือกที่เพิ่นตายแล้วแต่ว่าแถวบ้านมาดามบ่บ่ค่อยมีเปลือกที่ตายแล้วเด้อจ้ะ เป็นหน่วยเพิ่นเลย หอยคางอ่ะ อันนี้มีแต่เปลือก เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำ ลักษณะทะเลนะ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยหน่วยใหญ่บ่ หน่วยบ่ใหญ่ ใหญ่เต็มที่ก็ซ้ำนี่บ่เจ้านะ หึ เบิ่งหน่วยเพิ่นแหน่โอ้ยแต่ละต้น น้อยโพดเจ้าก็ได้ อีกหน่วยหนึ่งน้อยคัก ไปเก็บหอย หอยแมงภู่ งามเขาก็บ่เอา ตัวนี้ ตัวนี้สวยสวยสวย โอ้ยตัวนี้สวยสวยอยู่ โอเคอยู่ นี่หน่วยสวยอยู่ หน่วยสวยเขาก็เอา สวยเลือกได้นะ นี่ได้ทั้งผักทั้งหอยนะคะ เลิศบ่ล่ะพี่น้องจ๋า ไปเก็บบักเอาบักหอยจูบ พอแล้วล่ะ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วล่ะโอ้ยนี่หน่วยหนึ่งนี่ หน่อยคัก หน่อยเอาแล้วไป พาไปจับหน่วยใหญ่ เดี๋ยวมานั่งลงคักๆก่อน หอยแมงภู่ก็เต็มอัดยักแล้วก็งามพร้อมเฮ้วนี่ มันต้องสวยๆอย่างนี้นี่ นี่ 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 หลายคักพี่น้องเป็นตับๆอยู่ เป็นตาอ้วนคักเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยน้อยๆจังซี่เป็นตาอ้วนคักเดี๋ยวมาลุ้นนำกัน โอ้ เก็บหอยคางแต่ได้หอยแมงภู่นะจ๊ะ หอยแมงภู่เต็มเลย <laughs> เห็นบ่พี่น้อง นี่เฮ้ย สวยด้วย งามงามงามเต็มอยู่เป็นตับๆเลยเห็นบ่ โอ้โหสวยมากเลย เอาหอยอันนี้นำนี่ นี่ เก็บใส่กระตาเพราะว่าบ่ได้เอาถังมาเด้อพี่น้องเด้อ มาดามบ่ได้เอาถังมาเพราะว่ามาเก็บผักแล้วก็ เห็นทะเล เห็นหอย อยากเอ้ยหอยเต็มเลย เต็มเลย เอ้ย คู่เป็นตับๆเลยจ้า สุดยอดอีหลีเลย อ้วนได้นี่พี่น้องอ้วน โอ้โห สุดยอดอีหลียังวะ เฮ้ย เออหน่วยงามๆจังซี่ เป็นตาเอาอยู่มาเบิ่งฟังนี่เด้อ หอยจูบเฮาเหลือแต่โตใหญ่ๆเบิ่งฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่มาเจ้าเบิ่ง นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่หมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าด โพดโพเนาะ อือเอา เป็นตับๆเลย <laughs> โอ้ยแย่งกันขึ้นข้างนอกหมู่เจ้าเนาะ บ่แน่อาจสิเอาไปลวกกินเฮือนคุณเอ็นจอย วาดพี่น้องเอ้ย หน่วยน้อยๆแต่ว่าแพทคิดว่าเลาน่าสิอ้วน เบิ่งจากสังเกตลักษณะของหอยแล้ว หอยน่าจะอ้วนเนี่ย เนี่ยเบิ่ง เป็นตับๆเต็มเลย <laughs> เอ้ยพุ่นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยเด้อ นี่วาย โพดแล้วโพดแล้ว อืม นี่ ดึงออกมาเป็น จุกๆเลย นี่ อืม นั่นบ่เอา อืม อุ้ยปูปูอิหยังหอยโอ้บ่แม่น บ่แม่นปูน้อยหอย เอาแองเดียวนี่ล่ะ <laughs> เอาผักเข้ามาไว้ทางนี้ ผักมาไว้ทางนี้ ได้ทั้งผักได้ทั้งหอย ข่อยบ่สนแล้วหอยคาง อือหือ เอาล่ะ เดี๋ยว เอาหมองไม้แน่จักหน่อย <laughs> โอ้ย เงยหน้าแน่จักหน่อย วิ่นหัว โผดโพบักโง่บักแตง เบิ่งแองนี่ลูก แองนี้ไม่สวย เยอะนะ เยอะมากแต่ไม่สวยดูสิพี่น้องบ่งามบ่เอา แต่ว่าเฮาก็ได้หลายแล้วล่ะ ไปย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กลับไปหารถ ไปเบิ่งโพนนั่นดู สิมีหอยสวยๆให้เฮาเก็บบ่ ขออนุญาตเคลียร์ มีมีแต่หอยอันนี้ มีแต่หอยจุ๊บ เอาหอยจุ๊บ หน่อยหน่อยแท้ โอ้พยันแล้วยางขามน้ำเห็นบ่พุ่นน่ะ ยางตกปลา เขาเดินตกปลา ไปเอาโพ่นนั่นแหละก็สิพาเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง หนักแล้ว เอาไปเอามาเดี๋ยวหอยเต็มกระตา <laughs> หอยข้าง เอ้ยนี่หน่วยบักไง บักไงเป็นไงบ้าง หอยข้างหลายแห้ง ตัวน้อยหน่อย ถ้าเฮาถือเพิ่นเพิ่นไหลลงก็ลัดก็ล่อน เพิ่นไหลลงเลย ไหลต้นนั้นต้นนั้นลงเลย อืมโพนนี่ก็บ่งาม หอยไม่สวยเลย เยอะแต่ไม่สวยบ่เอาแต่หอยตัวนี้ก็พอแล้วล่ะ เก็บเอาหอยตัวนี้ พอแล้ว ถ้าบ่มีเวลาเฮ็ดก็จะไปให้อัน น้องหญิงโอ้ย เจ้าเบิ่งป๊าด เอ้ยโพดโพดเนาะพี่น้องนี่ หอยจูบจะได้จังมาเกยตื้นรอให้เฮามาเก็บจั่งซี้ บ่ได้ไปงมเอายากเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอา เต็มถุงเนี่ย เพื่อย่างอ้อม วนหากระตาอยู่ โอ้ย พูดเฮาถือเพิ่นเพิ่นไหลลงต้องเล่งต้องเล่ง ได้เต็มกำมือเห็นบ่ เก็บหอยเก็บมัน เอาไปล่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ได้แนวกินเต็มกระตาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ล่ะค่ะ Enjoy Life in Denmark เด้อจ้ะเด้อล่ะค่ะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนำเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ้า มาจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อเบิ่งนี่เต็มอยู่นี่ โอ้ย เยอะมากเนี่ย ฉันเจ้าบ่ขี้ข้านแกะนะ ลาบกิน <laughs> แกะแกะแกะแล้วก็ ลาบแซ่บขนาดเลย